สีแดงนะครับ ขยับเรือตั้งแต่ต้นเกมนะครับ สีแดงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเม็ดขึ้นมาผูก สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวเดินม้าขึ้นมาผูกครับ สีแดงยังคงกิน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ย สีแดงครับยังคงกินต่อเนื่องครับ สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากินแลก สีแดงจบด้วยการใช้เรือกินครับ สีขาวขยับเรือมาจับโคน สีแดงเดินโคนหลบ สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวกินออกนอก สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวหงาย สีแดงกินหงาย สีขาวถอยเบี้ยไล่ม้า สีแดงจึงจับเรือ สีขาวย้ายเรือจับเบี้ยหงาย สีแดงยังคงจับเรือ สีขาวขยับเรือ สีแดงจึงกินเบี้ยหงาย สีขาวจึงดันโคนเข้ามา สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวกินโคนตัวที่ขาดครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวบุกเพิ่มด้วยโคน สีแดงใช้เรือกดขุน สีขาวถอยเรือเข้าบัง สีแดงกินครับ สีขาวถอยโคนกิน สีแดงขยับขุน สีขาวกดโคนเข้ามาครับ สีแดงใช้โคนกินแลก สีขาวใช้โคนกินโคน สีแดงถอยม้า สีแดงทิ่มเบี้ยออกไปครับ สีขาวกิน สีแดงกิน สีแดงครับ เอาเม็ดขึ้นปิดพร้อมกับไล่โคน สีขาวไม่หนีครับ กิน สีแดงกิน สีขาวจึงเปิดรุกฆาต สีแดงครับ เดินขุนจับเรือ สีขาว เดินเรือกินเบี้ย สีแดง ใช้ม้ากินม้า สีขาว ใช้เรือ ลุก สีแดง กินเรือ สีขาวขยับขุนไป สีแดง ลุก สีขาวถอยชิดเรือ สีแดงขยับขุนผูก สีขาว เดินขุน สีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนอีก สีแดงเดินม้ากินเบี้ย สีขาวขยับขุนมา สีแดงขยับขุนตาม สีขาวครับ ตัดสินใจเดินถอยกลับครับ ฝั่งสีแดงปิดเกม ลุก จน